เอาพันคนเหรอบอกพี่โทรศัพท์พี่เหรอ
โทรศัพท์พี่อยู่กับพี่เด้
ฮัลโหลครับ ครับผม สวัสดีครับผมทีวีบุรพาครับผม เรื่องอะไรฮะผมอยู่ในน้ำท่วมอยู่ พี่อยู่ที่อำเภอเสลภูมินะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านผาขี สี่ตำบลหนักน้องตอนนี้มีอะไรก็มาเลย ไม่อำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดครับตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ดแล้ว ครับ ครับร้อยเอ็ด โอเค โอ้ไม่มีเลยเข้าไปได้เลยครับมีเข้าไปได้เลยครับ พี่ครับ เข้าข้างในใช่ไหม ของหน่วยไหนนี่น้อง ฮะ สายเกตร้อยเอ็ดเท่านี้มั้ยเนาะโอ้เยี่ยมเยี่ยมแล้วเมื่อกี้คือบอกไอ้เอาลงหลายๆเลยท่าน
เพราะครับคนอยู่ในบ้านบ่หลายปันอยู่โรงเรียนครับ
บ่
อยู่โรงเรียนหลายคนอยู่ในบ้านเอาไปโรงเรียน
อ๋อคือตอนนี้คนนี่บ้านแรกคือบ้านปาขีเป็นวะ
แม่นครับปาขี
อยู่น่าจะอยู่ถึง10หลังคาเรือนบ่ตอนนี้
เพราะว่าในบ้านบ่ท่วม
ฮะ
ในบ้านบ่ท่วม
อ๋อในหมู่บ้านบ่ท่วม
แต่ว่าอีกบ้านนึงถัดกันไปนี่คือท่วม บ้านนึงถัดไป
มันอันนี้น้ำของอันนี้เลยนี่ของ น้ำ
นั่นเอานั่นมาเลยเนี่ยเอามาเลยน้ำที่ไอ้เอาลงอ่ะ
อันนี้ว่าอันนี้สิไปไหน
ไปยกซอยนี่ยกซอยนะ
ไม่ได้บอก
เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปกันไง
ไม่ส่ง
มาเอาซอยนะ
ส่งไปยังแบบแตงโมไหม
จะมีไปข้างในหรอไปโรงเรียนคนหลายคน
เดี๋ยวนะกระบะไอ้นะมันต้องหอดของเขาดีนะของไฟไอ้นะไอ้เอาของลงเรือจะเปล่าไปนะผมจะเอาของลงไปเอาน้ำมาน้ำไปแจกให้บ้านก่อนน้ำขาดเรือแน่นอนแหละ
อันนั้นบ่แมนอันนั้นบ่แมน
ครับ
500 600
นี่ค่าครับ
ครับผมตอนนี้อยู่ในบรรยากาศของบ้านอำเภอเสลภูมิครับตำบลนาเมืองครับตอนนี้ รายงานสดครับผมบรรยากาศของหมู่บ้านในลักษณะที่ น้ำท่วม รอบนอกด้านในหมู่บ้านตัดขาดจากโลกภายนอกครับไฟฟ้าตัดเรียบร้อยนะครับชาวบ้านส่วนหนึ่งอพยพไปอยู่ที่ โรงเรียนบ้านทรายขาวเป็นมอน้อง อยู่ใน ระหว่างเส้นทางตอนนี้ทางหน่วยกู้ภัยต้องขอบคุณหน่วยกู้ภัยทางมูลนิธิต่างๆและพี่น้องประชาชนทั่วไปที่มีจิตอาสานะครับที่ได้มาเดินทางมาช่วยเหลือชาวบ้านบ้านปาขีครับตอนนี้อันนี้คือ พี่น้อง เกษาเป็นวอสายเกตเนาะสายเกตนะครับเนาะกู้ภัยอำเภอสายเกตครับจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังเดี๋ยวผมกำลังเอาของลง ตรงจุดดังกล่าวนี่ครับรถก็เอาของลงลำบากเพราะว่าเป็นถนนมันรถจอดเยอะครับจอดไหลทางนะครับซ้ายขวาแล้วก็พอจะเอารถทยอยเอาของเอาน้ำบางส่วนไปให้ชาวบ้านที่อยู่ด้านในก็ลำบากในการขนลงหน่อยนะฮะก็จริงๆแล้วก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนที่ยังอยู่ข้างในไม่ออกมานะครับอีกบางส่วนก็ไปอพยพไปอยู่ที่โรงเรียนที่ทางศูนย์เขาจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับนี่ครับชาวบ้านกำลังอพยพ เดินทางมากมายเลยนะฮะ เป็นน้ำท่วมวันแรกครับชาวบ้านบอกว่าน้ำเพิ่งมาวันแรกเมื่อเช้านี้ยังเดินได้นะครับยังเดินถนนรถมอเตอร์ไซค์ขี่ได้ตอนนี้วิกฤต อำเภอออกจากสกลนครน้ำไหลลงนครพนมแต่น้ำส่วนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับน้ำทางเทือกเขาภูพานนะครับเป็นน้ำที่มาจากส่วน น้ำป่าในย่านนี้นะฮะของจังหวัดกาฬสินธุ์และก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับแล้วก็ผมได้เอาของมา เต็มหลังรถนะครับรวมทั้งของที่ นี่ครับก็มีน้องๆเดี๋ยวเรือแป๊บนึงนะ วันนี้ก่อน น้องโบกรถเขานี่ไอ้นะกับไอ้เนี่ยท่านนี่
ไปใส่อยู่นี่
พี่น้ำมันบอก เดี๋ยวโบกรถได้เลย ชิดเลยชิดหน่อยชิดหน่อย นี่คันจอดอยู่ ชิดขวาหน่อยขวาอีกหน่อย นี่ น้องขอแห้งนะครับขอแห้งเอาน้ำลงเรือเลย เอาน้ำลงเรือเลย น้องรับเลย เอาลงเรือเลย เอาน้ำลงเลยเดี๋ยวไอ้เรื่องของไง น้องเดี๋ยวเอามาไปล่างหนึ่งล่างใหญ่เลย เอาลงเลย
แจ้งว่า
แกก็จะเข้าไปข้างในนะ แกจะเข้าไปข้างในนะ
เข้าไปใน
ในหมู่บ้าน
พี่อย่าเอาไฟพี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปหาที่พัก แต่ว่าไฟมันจะไม่สว่างถามเวลา
เดี๋ยวลอง
ผมต้องยังจอดที่ตรงนี้แล้วกันสะพาน
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวที่ไปจอด standby ที่โรงเรียน เดี๋ยวผมจะตามไป อำนวยการสั่งการอีกเที่ยวนึงว่าแบบไหนยังไงนะพอผมประเมินตรงนี้ก่อนแล้วไปประเมินตรงนั้นครับผม
ใช่ครับ ไม่ผมจะเอาไป
ครับ
ในหมู่บ้านไง
เอาไฟไปไหน ไฟส่องสว่างเมื่อกี้ไหน
เขากลับแล้วครับพี่
เอากลับแล้ว ส่องไฟให้เลย อ่ะโอเค เอาไป ไฟฉายอ่ะมีไม่มีไฟสปอตไลท์อ่ะพี่ เบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อน เอาน้ำก็มาใหม่เขาก่อนหลักๆก่อน
600
เดี๋ยวก่อน บอเดี๋ยวเอาไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเอาของไปลงบ้านทรายขาวโรงเรียน ครับ เสา ระวังระวัง
600กว่า
เดี๋ยวผมจะต้องเอาของไปลงตรงจุดพักพิงก่อนนะครับเบื้องต้นเอาของให้พี่ๆน้องๆมูลนิธินะครับ อาสาจากอำเภอสายเกตและพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะครับเอาเข้าไปข้างในก่อนยังมีชาวบ้านอีกบางส่วนนะครับจาก150หลังคาเรือนคงน่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง50หลังคาเรือนนะครับส่วนใหญ่ก็อพยพไปพักที่ศูนย์พักพิงนะฮะก็เดี๋ยวไปประเมินสถานการณ์ว่าจะเอาของส่วนไหนแล้วก็ เพิ่มเติมตรงจุดไหนยังไงครับเพราะมีหลายตำบลมีทั้งหมด4ตำบลที่ได้รับผลกระทบนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเสลภูมิครับตอนนี้ชาวบ้านนะครับถนนเส้นทางตอนนี้ดูฮะการคมนา คมสัญจรนะครับ รถ เยอะแยะเลยครับรถติดรถ มีทั้งอพยพชาวบ้านออกไปอยู่ที่ศูนย์อพยพพักพิงนะครับ นะฮะ ตอนนี้อยู่บ้านป่าขีครับบ้านป่าขีตำบลหน้าเมืองอำเภอเสลภูมิครับร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ โอ้ น้ำเพิ่งมาว่าสั่น เถาพ่อเพิ่นว่า มามือเศร้า
นี่อย่างนี่อย่าง
เอาแล้ว รถแม่เสร็จเดียวพี่ แล้วไม่ออกไปยังไงเนี่ย
ไอ้เฟซเราหรือเฟซเจ้า
เฟซเรา หน่อย คนลงหน่อย
รถติดอีกครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปที่ศูนย์พักพิงนะครับที่โรงเรียนบ้านทรายขาวอำเภอเสลภูมิต่อครับไปดูชาวบ้านที่อพยพนะครับเดี๋ยวเอาของไปให้เขาอีกครับเพราะว่าเอาของจากพี่น้องเขาและก็พี่ๆจากตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะครับมามอบนะครับก็บางส่วนเมื่อกี้เอาให้ไปแล้วครับ ของจำเป็นก่อนอย่าง ของกินที่กินง่ายมาม่ากับเครื่องดื่มน้ำเปล่านะครับขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามไปดูที่บรรยากาศที่ศูนย์พักพิงบ้านทรายขาวครับ